เรื่องแรกนะครับขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าอย่าเอาฟลุตไปเป่าริมทะเลโดยเด็ดขาดนะครับเตือนไว้แล้วนะครับผม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อย่าไปหาทำนะบรรดานักเรียนทั้งหลายนะครับหมากฝรั่งพวกที่แบบชอบเล่นดนตรีนะครับเครื่องเป่าเนี่ยหมากฝรั่ง เคี้ยวไปแล้วก็เล่นไป นะครับอย่าหาทำเพราะผมเคยมาแล้วเคี้ยวไปเล่นไปเนี่ยระหว่างที่เราเป่าเนี่ยมันจะหลุดอยู่ตรงหัวเฮดจอยนะครับถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยดนตรีของเรามันจะอยู่ได้ไม่นานเพราะฉะนั้นอย่าหาทำเข้าใจไหมฮะ
ครับ ก็ สิ่งที่อย่าหาทำนะครับเฮฮาก่อนเล่นคอนเสิร์ตนะครับผมมีการแทงปลาไหลนะครับ นี่แล้วก็มีเตะลมด้วยนะครับเตะลม นะแทงปลาไหลเตะลมนะครับ นี่ยังมันอยู่ยังมันอยู่นะครับ เตะอีก อ่าเตะอีกนะครับอ่าเพื่อนเชียร์ว่าตามแรงเชียร์ก็เตะสนุกมากเลยนะครับ อ่าแต่สิ่งที่ตามมาคือ มันโคตรปวดขาเลยนะครับ ปวดขาอ่าแล้วมีโชว์วิดพื้นด้วยครับโชว์พาวเพื่อนบอกให้ทำก็ทำนะครับ อ่าแล้วก็โชว์ใหญ่เลยนะฮะ แต่สุดท้ายนะครับจะบอกว่าผมวิดไปได้ยี่สิบเอ็ดทีนะครับ ปวดแขนมากนะครับพอขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ
บอกให้ว่าสิ่งนี้ถ้าเล่นฟุตแล้วอย่าหาทำนะ บอกไว้ก่อนนะว่าอย่าหาทำเข้าใจป่ะ อ้าวหยุด พี่เทพของเรานั่นเอง นอกจากเล่นฮาร์ปสุดยอดแล้วยังเปียโนสุดยอดอีกนะครับติดตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับนี่ก็พี่เทพนะครับนอกจากเล่นฮาร์ปเก่งแล้วยังเล่นเปียโนเก่งอีกด้วยนะครับ นี่ตอนนี้เป็นการซ้อม คอนเสิร์ตแสดงที่เชียงใหม่นะครับซึ่งซ้อมกันมานานมากแล้วมันเมื่อยมากเลยก็เลยแบบโอ๊ยไม่ไหวละยืนไม่ไหวก็เลยนอนเป่าปรากฏว่าพอนอนเป่ามันเมื่อยหนักกว่าเดิมอีกนะครับไหนจะแบบยกน้ำหนักของฟลุตให้มันผิดสรีระออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็มันมันมันสุดท้าย <laughs> ปวดแขนปวดนิ้วปวดอะไรไปหมดเลยนะครับอย่างนี้อย่าหาทำนะครับผมบอกไว้แล้วนะครับ
อีกเรื่องนึงอย่าหาทำนะอย่างเงี้ยนั่งแบบเนี้ยแล้วเป่าแบบเนี้ยอย่าหาทำเพราะว่านั่งแบบนี้แล้ว แค่พุงแบบนี้นั่งปกติมันก็หายใจไม่ได้อยู่แล้วแล้วยิ่งไปนั่งแบบนี้นะ แย่เลยนะครับหายใจไม่ได้นะ นักเรียนผมทุกคนนะครับอย่าทำแบบนี้อย่าหาทำโอเคเข้าใจตรงกัน
เพราะว่าพี่เจอลูกศิษย์ที่ต้องจะต้อง
ต้องกราบ นะครับเป็นธรรมเนียมของเรา
ผมต้องชิงก่อน
พื้นแม่งโคตรกากเลย
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ได้ต่อ
บ
งู
โอ้
ไม่มี
ไม่มี อันนี้คือ เป็นธรรมเนียมของเราก็คือว่าถ้าเราเจอลูกศิษย์ในก้นหม้อของเราเราต้องก้มลงกราบก่อนเลยเพื่อ
กราบลูกศิษย์ก่อน
เอาฤกษ์เอาชัย ถูกต้องครับเราต้องกราบลูกศิษย์ผมอีกคนหนึ่ง
เป็น ศิษย์รัก
อย่าพี่อย่า
น้องมิ่งจ๋าหนูช่วยถือก้านให้พี่
นั่นไง
ได้ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นลูกศิษย์ในก้นหม้อของผมตามธรรมเนียมแล้ว
อย่าไม่เอา
เราต้องต้องกราบลูกศิษย์
เดี๋ยวนะ
กราบ อ่าในเมื่อเขา ไม่สามารถก้มกราบลงพื้นอันนี้เป็นธรรมเนียมของเรานะครับเวลาเราเจอลูกศิษย์ในก้นหม้อเราต้องก้มลงกราบเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย
ครับก็หลังจากที่ ตะกี้อาจารย์แคะนะครับผมได้คารวะลูกศิษย์ของผมไปแล้วอาจารย์แคะก็แนะนำให้ผมไปคารวะ ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นลูกศิษย์ผู้พี่นะครับชื่ออาจารย์หงีนะครับ ผมก็เลยต้องเดินไปที่ห้องของอาจารย์หงีนะครับโดยอาจารย์แคะก็ ถ่าย ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดคุยกับอาจารย์หงีระหว่างที่ผมเดินไปพอไปถึงก็มีการคารวะกัน เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ถามไถ่ทุกสุขดิบนะครับ ครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับคือควงนะครับควงฟลุต ริมทะเลเลยนะครับอันนี้ก็อย่าหาทำนะครับมันไม่ดีมันเสี่ยงมากเลยแล้วก็ที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นแล้วนะครับที่อย่าเอาฟลุตไปเป่าริมทะเลก็เพราะว่า ความเค็มของไอทะเลอะไรเงี้ยมันจะไปกัด พวกโลหะ ที่เป็นตัว mechanic นะครับแล้วก็พวกนวมพวกกระเดื่องอะไรต่างๆพวกน็อตเนี่ยมันจะสึกเสียหายได้ง่ายนะครับ นะฮะก็คือถ้าเราเลี่ยงไม่ได้นะครับรับงานไว้ริมทะเลไว้แล้วเนี่ยเราก็ควรจะมีเครื่องดนตรีสำรองไว้นะครับอย่างผมเนี่ยมีฟลุตทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับถ้าผมต้องรับงานที่มันอยู่ใกล้ทะเลหรืออะไรเงี้ยผมก็จะเลือกฟลุตที่เป็นฟลุตเด็กๆไปนะครับฟลุตที่เป็นฟลุต ราคาค่อนข้างถูกๆอะไรเงี้ยเอาไปเพื่อที่จะไปใช้นะครับก็หวังว่า แฟนๆรายการช่อง bunnaphat tangpaiboon ก็คงจะชอบกันนะครับผมก็ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ